ที่นี่เป็นมรดกโลกนะครับ ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน อุทยานแห่งชาติกุยบุรี เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชี บ่อน้ำพุร้อนตรงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำร้อนกัน หากเป็นสายแคมปิ้งไม่ควรพลาดนะครับ อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อน น้ำพุร้อนธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีต่อสุขภาพ ก็ท้าพิสูจน์ครับ ที่นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่ง to do list นะครับ ที่ต้องหาโอกาสมากางเต็นท์ครับ บ่อน้ำร้อนก็น่าจะเห็นไกลๆทางโน้นนะครับ ที่นี่ก็เอ่อจะเป็นลานสำหรับจอดรถนะครับ รองรับนักท่องเที่ยวที่รักสุขภาพมาใช้บริการกว้างใหญ่ทีเดียวนะครับ ศูนย์ปฏิบัติการและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติช่วงเทศกาลท่องเที่ยว หน่วยพยาบาล ถึงแล้วครับ สำหรับลงแช่น้ำร้อน จุดลงทะเบียน บ่อแช่ส่วนตัว เก้าโมง บ่อแช่ส่วนรวม บ่อแช่ส่วนรวม แปดโมงถึง แปดโมงสี่สิบ รอบที่หนึ่ง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ ลงทะเบียนแล้วครับ สิบบาท รอบ เก้าโมงเช้า เก้าโมงเช้าไปเสร็จกี่โมงครับ
ได้เก้าโมงเก้าโมงสี่สิบครับ
เก้าโมงสี่สิบ โอเค เข้าไปเลยเนาะ
ครับผมครับ
บ่อรวมสามคน ถ้าถ้าป้าจองสองสองชั่วโมงเลยได้ป่ะ ได้ เปิดนานนานไหมน้ำนานไหม
บ่อน้ำแช่เท้า อันนี้เดินมานะครับ เขาบอกว่ากิโลเดียว ก็หลงเชื่อครับว่ากิโลเดียว พอดีเราสายวอล์ก เป็นยังไงครับ เป็นยังไง สวยไหมครับ สำหรับสายรักสุขภาพไม่ควรพลาดนะครับ ที่นี่บ่อน้ำพุร้อน อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ เป็นหนึ่งในมรดกโลก